เบิดอนุญาตได้ให้รักป่าได้
มันได้ยังล่ะ
ปลาอันเนี้ยอยู่ในน้ำ
ปลาอยู่ในน้ำหากินใช้กระมานครับว่าจะมีตลาด
ไอ้เหี้ย โอ้ย
เบ็ดคอด
เจ้าหาปลาบ่ได้บ่ต้องกิน
มาซื้อปลาบ่
ซื้อปลาจ้ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องประธานฮ่างนะครับ รายการหาอยู่ซื้อกินนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปที่จังหวัด
บึงกาฬ
บึงกาฬนะครับผม
เราจะไปซื้อกิน
หาก่อนไม่ได้ค่อยซื้อ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่คือ
ป๋าบุญมา
ป๋าบุญมาประดวงนะครับซุปเปอร์ชัวร์นะครับ
วีวันเฮิร์บ
เต็นท์มังกรดาวรถเพียง7 บาทนะครับ
อูหมูหยองสาขาอุดรสาขามหาชัย
ครับผมอ่ะไปดูว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญของรายการมาจากสุรินทร์นะครับ และก็มีสาวสวยมาอีก 4 ท่านนะครับ วันนี้ตกปลาพาผู้สาวไปตกปลาพี่น้องเดินทางกันครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ หมายของเราหมายเด็ดนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ อาณาจักรบุญมานะครับป๋าบุญมาทีวีนะครับผมแต่ไม่ใช่บ่อนี้นะ นู่นตรง ทุ่งนานู่นนะครับ มันจะมีคลองนะครับ เป็นแบบ ธรรมชาติพี่น้อง
ท่านเคยเห็นผีไหม
เห็นผี
นี่ โอ้เว้นผีน้ำหมาเอง
ผมตามอันนี้ตัดออกนะ อันนี้ตัดออกนะ
ซัมนี่ก็เล่นเนาะ
มีทั้งไร่องุ่นนะ มีองุ่นนี่ครับเซียนแต่ละเซียนนะครับอันนี้เซียนอะไร
เดี๋ยวครับวันนี้อุปกรณ์เพียบ
เซียนจ่อยครับ
เซียนจ่อยนะครับ
อันนี้เซียนตามครับผม
ดูมาจากกองร้อยตอนนั้น
เซียนยังเซียนยังเนี่ย เซียนไป
แม่บ้านทำกับข้าวเราก็มีนะ แม่บ้านทำกับข้าว
วันนี้จะทำเมนูอะไรกินครับ
วันนี้เหรอ ต้มปลาทีเด็ดเราคือต้มปลาเลย ต้มปลาเท่านั้น
จะมาอย่างไร
อยากกินซัวงูสิง
สวัสดีครับ เซียนมานี่ครับพูดดิ
พี่วันนี้ครับ
วันนี้จะเอากี่ตัว
อุปกรณ์เราพร้อมครับวันนี้
กันก็มองมา
อุปกรณ์ที่สำคัญที่เราลืมไม่ได้นะครับ
นี่ยัง
กระเป๋าตังค์
ถึงหมายแล้วนะครับนี่นะครับข้างหลังตรงนี้นะครับแต่ก่อนผมเคยพายเรือกับพี่อีทพงลางสะออนอยู่ตรงนี้นะครับเคยแข่งเรือพายกันนะครับ วันนั้นเห็นป่าเยอะมากครับวันนี้ก็เลยมาจัดนะครับผมมีที่พักให้ด้วยนะ ห้องรับรองนะครับ เดี๋ยวพวกเราน่าจะไปตุนหลังนู้นหลังนู้น อ่ะมันต้องเอาหลายยายห้างมานี่จะได้กับบัวพัด
เพี้ยนไว้ มาหลายคันเลย
ทีมงานเรานะครับ
คุณตำรวจเอารถ10 ล้อด้วยครับมา
ยังครับ
นี่ตรงไหนเอาครับไปแล้ว
เอา ผู้ใดของน้าไผ่ครับ
น้าบุญมาครับ
จับเลยครับบักนี่แหละครับพามา
เอาเลยบ่ครับ
โอ้คนที่จับเลยนะ
น้อยๆบ่พาหมูมา
นี่บักนี่ครับ
จับจะได้เลย
บ่อนุญาตเด้ให้ลักป่าเด้
มันได้ยังล่ะ
ยัง รถของคุณตำรวจเดี๋ยวเคลียร์จังไรเลยครับฟ้ามาเลยครับฟ้ามานี่เอาแท้ได้นี่
นี่ครับ คุยกับท่านรองเลยครับ
นี่ครับตอนนี้จะมาลักป่าอยู่หน้ากันนะครับ
อย่าบอกคำว่าลักครับ
ลักบ่ได้ครับอัน
คุยกับเพื่อนดีๆ
ครับ
คุยกับเพื่อนดี
ปลาซื้ออย่างนี้ครับขันตกได้ผมจะเอาซื้อนั่นคืน
มันสิเดียดหางก็ดอกบักอ้วนนั่น
บักอ้วนเนาะคันได้บักจ้อยคือจับได้ด้วยครับ
บักจ้อยนี่ขี้ขางมันหาย
ไม่จำได้สุดตัวเลย
มันไม่สุดตัว
ปลาเขา
ได้ไป
ย่างครับ
นั่นซื้อมาจับอย่างรักฐานนี่ใช่หรอ
เดี๋ยวลงห้างต่ออยู่บ่ ห้างต่อ ลงห้างต่อปะ
มันมีปลาอย่างครับ
ฮะมันมีแต่ปลาสลางกับปลาโลมาเหรอครับนี่นอกจากมีเบิดครับ
เอ้ยพวกเรา พร้อมกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เขารายการอยู่ครับเบิ้งได้เบิ้งกล้องเอาได้เลยนี่
เพิ่นโทรมาจะเมื่อกี้นี่อีกจะน้อยจะที่ลงมา
ครับผมว่าไปรับเป็นท่านห้างหาได้ว่าท่าน
ถ้าไอ้ตกนี่ได้ทอดได้ปิ้งได้ย่างได้ต้มเลยนี่
เอาชีวิตเจ้าให้มันรอดก่อน
เออ
โอ้โห อุ้ย อุ้ย ไอ้ปาล์มให้กำลังใจหน่อยปลาไม่ได้ทำไงดี ทำไงจะได้ปลา บอกเคล็ดลับมาหน่อย
แล้วมีปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำ
ต้องตกกันได้
อ๋อ
ต้องตกกันได้ผา
ต้องเอาได้สอด
แล้วได้สอดก่อนแล้วมีปลากันดำด้วย
อ๋อก็มี กะเพราก้านดำ
ปลา อันเนี้ยอยู่ในน้ำ
อ๋อปลาอยู่ในน้ำ
ก็มีอยู่ ปลานิลอย่างเงี้ยบ้าง ปลาซอมีปลาหมอคางดำ
หน้าตาเป็นยังไง
ก็จะใกล้มีปลาการดำมีอยู่ในน้ำด้วยครับตกได้
มีเหตุผล
1 2 3 action
เออ
มาเกี่ยวอะไรขนาดเนี้ย
จับมือ
จับมือไม่ได้มาเปียกไอ้อ้วน พอเป็นอะไรเว้ยใช้มือเป็นเปียกเว้ย
โอ้ยเป็นอะไร
ตกน้ำเนี่ยไงยันแม่ง
เอาไหมตกน้ำไหมนี่เอาไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไหมมีนวมอยู่นะเอาไหม
เบ็ด3 คันนี่คนมาเกือบ20 คนเลยนะ พักก่อนหน้ามืดแล้วหน้ามืดแล้ว
มันร้อนมาใช้แว่น
อ๋อใส่แว่น
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นดิจะรอไหม
นี่
โอ้จอดอกแล้ว
จะบอกกันจะบอกแล้วก็ผิด
ขีบเลยเอาลอง
ทำให้ดูหน่อย จะลองดูทำให้
นับ 1 2 3 1 2 3 แรง1 2 3
อ้าวเฮ้ยทำอะไร
อ้าวแล้วเห็ดตักน้ำไหม
อ๋อปลากิดปลาตอดบ่
ปลาเสือปลาตับเหมือน ปีกเก็บไปเก็บ
แค่หมู
แค่หมูอะ
แค่หมู ไปเรื่อยนะมึงเนาะ ใจเย็นใจเย็นปาล์มใจเย็นฮะ
ถีบให้
ถีบให้ได้ปลดโทรศัพท์ก่อนปลดโทรศัพท์ก่อน
ปาล์ม
อะไร คือสิเหี้ยอะไรนะ
เอาไหมเอาไหม
เอาเหี้ยลงไปอ่ะ
กลัวเปียก
โอ้เหี้ยตัวเปียกมันจะเปลี่ยนชุดใหม่
3 วันแล้วไม่ได้อาบน้ำนี่แหละเขาเรียกมันตรวจแล้วน่ะใจเย็นนะ แต่ว่าบิดเรามันเป็นบิดไม่มาตรฐานนะ มันไม่เกาะมันทู่แล้วไอ้ตรงเดือยมัน คือมันผ่านการใช้งานเยอะไง เราต้องเปลี่ยนนะไม่กี่บาทเองนะ เอาเรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยปล่อยมันไหลก่อนมันขึ้นก่อน
เอาเลยไอ้ซิดเลยเอาเลย
ซิดมันหลุดวะ
เลิกแล้ว อุ้ยโอ้มันดึงอันนี้ไป
เอาเหยื่อมาไหม
ตรงนี้
มันพอทันกืนเพชรนี่บุกโกะ
มันอ่อน
มันตู้แล้ว บุยกขึ้นเหนือน้ำเนาะลากเข้ามาในน้ำหมดเนาะมันถึงบุรับน้ำหนักไหล คุณได้ทฤษฎีเพิ่น อันนี้ถ้าสมมติเป็น โจรขึ้นบ้านเราต้องเราตบสมมติเราตบเลยต้องตบยังไง
ตบหัว
ตบยังไงเราเป็นดารา ต้องแรงกว่านี้ใช่ไหม acting ได้เอายังไง นี่แบบนี้
ไอ้เหี้ยมาเก็บ
ดึงเข้าไปนะดึงเข้าไปนะ
ลบแล้ว
โอ้ยเบ็ดขาด
เบ็ดขาด
นี่
แล้วเดี๋ยวมันบ่กินแล้วมันนี่
เนื้อตกออกไส้ครับเวลาป่ามาบ่
หาอยู่ซื้อกินครับ
ครับคนบ่ เนี่ยคนหมานครับไปหากินไส้กับหมานครับวัดมีตลาด
ครับผม
บ่พลาดจักเทียครับ
มีพลาด
คนหมานตัวนี้
โอ้คือ
ตั้งแต่เขาเจ้ามาโต๊ะนี่เขาเจ้าได้อยู่บ่ครับอยู่นี่
ก็ได้ตลอดแหละครับมีแต่ซุ่มเจ้าเราบ่ได้
โอ้โหเป็นไงครับกินข้าวก่อนใช่ไหม
กินข้าวครับ
กินข้าวก่อนนะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับผม
ไม่เหนื่อยนะ นะครับหาอยู่ซื้อกินนะครับ
น้ำเย็นมากน่าดู
ไปหาซื้อกินก่อนทางนั้นแล้วค่อยมาใหม่
เหมือนรายการเลย
นะครับเบ็ด2 คันนะคนมาครึ่งหมู่บ้านใช่ไหม
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับอันนี้ผู้ใหญ่บ้าน
ปาล์มว่าไงปาล์ม
น่าเบื่อวะ
น่าเบื่ออะไร
น่าเบื่อคุณนั่นแหละ
อ๋อ โอ้นึกว่าน่าเบื่อบรรยากาศ น่าเบื่อคุณนี่เหรอดิ
ความร้อน ไม่เอาไว้
จอดรถขวางทางขนาดบอกเฟ้นกันเลย ดูคุณเฟ้นจอดรถนะ บอกให้คุณแอบเข้าไปข้างในนู้น กินข้าวกันพี่น้อง เป็นไงโครงการปลาเรา
โครงการปลาเหรอ วันนี้สำเร็จแล้ว
สำเร็จก็คือครับร้านอาหารเหมือนเดิม
ใช่
<laughs> ไม่เราจะไปลุยต่อตอนเย็น ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่อันนี้คุณพี่เจ้าของร้านเลยนะครับ
ครับ
ไอเดียวที่บเพียรอันนี้ไกด์นำเที่ยวบึงกาฬของเราครับ
ผม
พี่ละ
ต้องพ่อผมนะ
มาหาปลาแต่เมนูไม่มีปลาเลยเนาะปลาเนาะ
เอาเดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงยังมาแรงคันซุ่มเจ้าหาปลาบ่ได้บ่ต้องกิน แต่ว่ามีแต่เหล่าให้กับเครื่องปรุงให้
ได้แน่นอนงั้นได้แน่นอน
เครื่องดื่มให้ ได้
เพราะว่ามีไฟมาเสริมทับแล้ว
นี่แหละ
เงาะป่าไงมันหามีปลาหาปลา
ต้นน้ำตุ้มนี่คือปลาล้างไม่ได้บอกปลาผู้เลยเก็บได้บ่
สามมือเลยบาบน้ำ
ไอ้โน่เบิร์ดเลยเนี่ยเปียกฮะ
หาปลาบ่ได้
มือสั้นๆ
ได้กินตะก้อยนะ ย่างแซ่บครับ
มันเป็นแผนการที่เรากินปลามาเป็นทั้งอาทิตย์แล้วอยากกินเนื้อบ้าง
อ๋อความหมาย
ไม่ใช่ผมหาปลา
ทอดไข่เหมือนเร็วกันมู
แต่ว่า มากกว่าหาปลานะหมดเป็นหมื่นเลยครับข้าว ต้องขอบคุณป๋าบุญมานะครับเจ้าของแบรนด์ซุปเปอร์ชัวร์นะครับยีบันเฮิร์บไฟมึงอยู่เป็นนะมึงไปอุดรมึงบอกเสียเล่เป็นพ่อ
มาบึงกาฬบ้างเลยก่อน
บอกว่าป๋าบุญมาเป็นพ่อ
คันไปนครพนมเลย
นครพนมเหรอ
กูก็พูดอย่างนี้กูก็ไม่
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน101จังหวัดบึงกาฬ
ครับผม
เข้ามาลึกมากแต่ว่าลูกค้าเต็มแสดงว่า
ประธานเชื่อเรื่องนี้ไหม
เรื่องอะไร
ทำเลไม่ได้เกี่ยวทำเลไม่ได้เกี่ยวกับ ทำเลไม่ได้เกี่ยวกับการค้าขายนะ
อยู่ในป่าเลยนะ
ฝีมือสำคัญ
อร่อย
คนบอกต่อคนสาคนลือ
ครับ
เราต้องมุดผมมาเส้นนี้นะ มาทางโกบอน
มาทางโกบอน
โกบอน ผ่าสวนยางด่านอีก2ด่านลอดอุโมงค์เข้ามาผ่านทางสวนปาล์มเข้าไปโผล่
ค่าของจะดีอยู่ที่ไหนก็
ดีได้
ลูกค้าไป
เหมือนวีวันเฮิร์บไง
อยู่เป็นนะ
วีวันเฮิร์บไง
วีวันเฮิร์บนี่เป็นปุ๋ยใช่ไหม
และที่ถ้าเราจะตัดกิ่งต้อนกิ่งไม้พวกนี้ต้องวีวันเฮิร์บเท่านั้น
ไม่ใช่
จะดีอยู่แล้ว
มันเป็นสมุนไพรมันเป็นอาหารเสริมผู้ชาย
อย่างผู้ชายต้องเข้าไปค้นและศึกษาดูว่าวีวันเฮิร์บคืออะไร อย่าให้ผมต้องพูดเยอะถ้าผมบอกบ่อยๆว่าวีวันเฮิร์บถ้ามันดีเราก็ต้องพูดสิ ใช่ไหม
ถ้าไม่ดีเราจะมาพูด
ถ้าไม่ดีเราจะพูดทำไมอาย แต่วีวันเฮิร์บขอบคุณมากครับ
ดีมากจนเมียบอกเลิก ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
โอ้ มาดีรักได้เลยว่ะแล้ว
กูมา
500คนละ500คนละ500แล้วคนเราอ่ะ
แล้ว
พาทีมงานมาเหมาไอติมนะคะแม่ค้าบอกว่าชิมได้ ตักกินจะสี่โลแล้ว อิ่มแล้วก็บ่ซื้อแล้วเนาะอย่างนั้น
ป้ายก็มีราคาทั้งใต้ทั้งใต้ป้ายมันก็ได้
ถ้ากินบ่อิ่มนี่เบิ้ลได้ป่ะครับ
จ้า
เบิ้ลได้เนาะ
เบิ้ลได้เบิ้ลได้ไหมคะว่าเบิ้ลได้
อาจารย์
เสื้อ
คนละเบิ้ลคนละเบิ้ล
เสื้อบ่ทำเป็นคนละเบิ้ลรุ่นน้องคอยนี่คอยตบหัวแล้วเลย
หาคนตรงหัวอยู่ไม่ต้องมาตรงนะ
ประธานบ่อยู่ซื่อ
เอา5 4 3
ให้บักตามโต๊ะให้บักตาม
เอาเลยอ่ะ
เอาไหม
เรายังอันเรายังจอบหลายมือ
แม่นบ่ไปเรียกตรงนู้นไป ไปแม่เอาอีนั่นนี่เอา
โอ้โห โอ้ยาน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 
โคตรหลังก็ต้องไปกูต้องตาม
ตั้งใจแล้วขอบคุณมากนะครับผม
มึงหาสองคู่บ้านนิ้ว
รอดอกกุหลาบ
มาพี่เดียวครับ วันนี้เป็นไงครับ
วันนี้เราจะเอาปลากลับบ้าน
กี่โลครับ
ประมาณ3 โลครับ เพราะว่าคำนวณเงินแล้ว ซื้อได้อยู่3 โลพอดี
ดีเลย เดี๋ยวต้องรีบไปนะเดี๋ยวตลาดปิด
เดี๋ยวตลาดวายก่อน
นะครับ นี่ครับ มาถึงเขาเรียกอะไรนะ เจ้าของผลิตภัณฑ์โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องฟังจากปากใครนะครับ รับถึงที่วีวันเฮิร์บ
อันนี้ดมแล้วสดชื่นลองแกะดมดมหอม
วีวันเฮิร์บ
ไฟ
ต้นฮักแย่ง
แต่กล้องนะ
ขอบคุณครับ
พวกนี้ต้องวีวันเฮิร์บเนี่ย
วัยรุ่นต้องวีวันเฮิร์บ
ขอบคุณครับ
ใช่มันต้องมี
นี่
เขาเราเจ้า
ขนาดลูกน้องยังอยากได้นะลูกน้องมือขวายังอยากได้
เขาแล้วเจ้าฝากให้ไหม
ครับโอ้ฝากให้แม่ครับแม่บอกว่า
คนละขวดคนละขวดเฮ้ยคนละขวด
ฮะ
คนละขวด
มือแรงพาไป
ครับครับ
แม่เรา
ยัง
ลูกด้วยครับ
ไปไม่ต้อง
เอาแล้ว
ไปเราไปตกปลาต่อ
มือแรงใส่อยู่เวียงแก่นนะ
ครับผมนี่แหละ
ให้เลือกเอาระหว่างยาสีฟันกับวีวันเฮิร์บมึงจะไปเที่ยวมึงจะเอาไหน
เอาตัวนี้ก่อน
ถ้างั้นเอานี่มา
ไม่เพื่อจูบปากไง
จูบปากปุ๊บ
จูบปากปั๊บอันนี้ก็จะแข็ง พออันนี้แข็งปั๊บ
มึงได้ถ่วงกันเลย
มึงก็อย่าแล้วคนบริกินคนมีเป็นเฮิร์บ
อันนี้คือสาหร่ายแดง
ไม่ผมแบบเอาไปไหนผมจะเอาไป
ลูกอย่างไม่ได้นะไป
ไม่เรา
ผมจะไปรีวิวด้วย
มึงใช้เลย
มึงใช้เลยกูเห็น
เราจะไปตกปลากันต่อนะครับ ที่ทุ่งนาป่าบุญมานะครับ เอาละครับวันนี้ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะครับเราก็มา
มีน้ำหมุนไหม
รอบบ่ายลุยต่อนะครับไม่พลาดแน่
ไม่พลาดนะครับ
ไม่ได้พลาด ได้แน่ ตอดดีอยู่ หุ่นปลายไม้หุ่นเวียนบน
โอ้ยังฮะ อันนี้ได้กี่ตัวแล้วลูก
ยังไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
ได้ตีเหยื่อ
ไหนเบ็ดหนูอยู่ไหน หนูจะไปใส่
กำลังทำให้ครับ
โอ้
ส่วนลุงหนองกำลังซื้อเบ็ดใหม่มาให้หนู
ลุงหนองกำลังซื้อเบ็ดมาให้ไหม
ลากหน่อยก่อน
เรียบร้อยเฮ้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 ย
ต้องป๊อก เดี๋ยวมันจะหลุด แล้วโอ้เกือบรุดอ่ะเดี๋ยวมินเดียว เปลี่ยนหมากเบ็ดเลยมันได้เลยเห็นไหม
เออ
นี่แหละครับผม ไม่ธรรมดาวันนี้หาอยู่หากินหมานแน่นอน
ไม่ได้ซื้อนะวันนี้
ปลาตะเพียนวะ แต่ก่อนมันเบ็ด คนน้อย
เกือบรุดนะ
ปลาบุญมาบอกว่าถ้าไม่ได้ปลานี่ไม่ได้กินข้าวนะ เพราะมีแต่เหล้าให้เอาไปเอาไปน้อยโอ้จะไม่ได้จะน้อย
เฮ้ยมันมีแนวใส่ป่าป่ะนี่
มาหาปลา
ไม่ได้มาเมื่อเช้า
มาหาปลาผมมีเดียวใส่ปลา โอ้
โอ้อันนี้กับปักมือ
เอาที่มึงข้ามไปเลย
โอ้เอาไม้พายมาเลยนะครับวันนี้
แมนครับ ซุ่ม สีกากซุ่มนี่สีกาก
ของ
แท้ของแท้มันอยู่พี่ของแท้อัน สีกากซุ่มนี่
เพราะว่ามองจะลงแล้ว อันนี้ไม่ใช่ปลาปลาใหญ่เฮ้ย
จนบาดนิ้วปล่อยให้มันเหนื่อยก่อน ไม่งั้นไม่ได้
โยกโยกครับต้องโยกครับ
ตึงไว้ด้วยครับมันจะรุดนะ
เดี๋ยวให้มันเมื่อยครับ
ม้วนไปเลย บาดมือ
ไอ้เป็นคนจังหวัดอย่าง โอ้ยบ่ได้แล้วบ่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเอาให้มันเหนื่อยก่อน
ปนี้นั่นเห็นไหม คนบุรีรัมย์จะทำแบบทำเกี่ยวกับปลา
ต้อง
เป็นคนน้ำโขงเท่านั้นเขาจะรู้
เอานิ้วเข้าในนั้นระวังลวดบาดมือด้วย
เอา
ขึ้นลอยขามา
ขึ้นลอยขามา
อ้าวขวดปลา
ขวดปลาไปแล้ว
เดี๋ยวมันเหนื่อยดึง เดี๋ยวล่อมันด้วยชักกระเยอะมันด้วยแล้วก็ปล่อยชักกระเยอะแล้วปล่อยน้ำไปเทน้ำคุณ
บาดมือดิ
ลองมันดึงเด้อ
มาเอ็นน่ะ
อุ้มบอล
แล้ว
นี่ไอ้บอลต้นหน้าเจ้าเนี่ย
โบแล้วหรอกทำโมเมนต์กูนะ
เสื้อวางไว้เอาเสื้อตุ่มเลยเสื้อน่ะ
เอาตรงตรงตรง
กูจนได้เลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พวกไหลเทือแล้วกันฮิตอันนี้นะ
ถอยถอยถอย
เดี๋ยวมันได้แล้วเจ้าว่าต้องลงแล้ว
แล้ว
ถอย
มาทีหลังดังกว่า โอ้ยอย่าไปใช้ขัดด้วยนะ
โอ้
ใจเย็น
ก็เจ้าดอกได้เป็นไง สูบน้ำสูบน้ำอยู่ด้วย
มาได้มาได้มาได้มา
โอ้ได้การ
มันไม่ถึงพื้นยืดขึ้นอีกขึ้นอีกนิดนึงขึ้นไป พอเอามานี่โยนลงไปโยนลงไป
อย่าซิดมันจะโดนลุง
โยนหนึ่งสองโยนเอาไป
มันมาทำจุดพอดีมัน
กูได้เห็นแต่ก้อเนี่ยของยายนี่
คอยเตะเลยแล้ว
บ่
คนละตะกร้อ
ต้องบาทเนาะ
โอ้เปลี่ยนทางแล้ว
3 ตัวแล้ว
คุณครับคุณนายกชงไม่ใช่ มันก็ไม่เรียนพวกนี้พวกไม่เรียนลูกเสือพวกมึงอ่ะ
เอานี่เอามาฝากนี่เนี่ย
ปอบ
ดูดป้อมแล้ว
ผมไม่ได้เลยนะ ปลาอะไรนี่ปลาอะไร
ปลาหมอคำดำ
ปลาหมอคางด
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมานี่มันโอ้แน่นอนเลย
โอ้กินเลยนะ
อีกนิดนึง
มันเข้าไปลึกๆก่อน
เอายกมานี่ยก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 
โอ้โห
ยกเลยลูก ยกขึ้นหมุนหมุนหมุน
ค่อยหมุนเบ็ดค่อยหมุนเบ็ด
เดี๋ยวจะให้มันนี่ทำอะไรแหละหมุนด้านนี้ลูกอ่ะ
โอ้มันนี่ได้คนเดียว2 ตัวเลยเว้ย
มันติดกิ่งไม้
อ้าวลองไหมพี่ ใช่ แต่ปลาใช่ไหมดึกๆอยู่น่ะ
ใช่
หลุดแล้ว มันขากิ่งไม้ตรงนี้
ยังก็ เตียนตอด ห่วย
คือบอลูกมันเข้ามาตาม
เจ้าลูกมันโลมมันเจ้ากลุ่มตา
เนี่ยยัง
เดลาม
ยังก็
ห่วยผู้ใดมานะ
ไม่ขอมาซื้อปลาป่ะ
บ่ ห่วย โอ้
ไม่ยังครับ มาซื้อปลาป่ะ
ซื้อปลาจ้ะ
คือซื้อปลาไปร้านอาหาร
บ่ซื้อไปเผากินนะ
เผาหรือกินสด หน้าตามึงน่าจะกินสดนะกูว่า
ได้บอลละผู้บ่าว
นี่ไปถามนี่ซื้อนี่กับตัวนี้ถามคนนี้เจ้าของ
มีปลาเผา
ลองคุยกันสิ
ขี้เกียจ มีปลาเผาปะ
ปลาหำดำ
เอาแค่นี้แบบ มันมีปลาเผาแล้วมั้ง มีปลาเผาปะ
มีสองตัว
สองตัวด้วย
มั่นใจนะ มีเยอะแยะมากมายเลย เต็มตัวทำเหี้ยอะไร
บักเติ้ลมึงเอาใครมาเนี่ย
บทตอดบทเตะเถอะ
ใช่ปะล่ะ
ไอ้ทางพูดเป็นยังไง
คอมเมนต์ด่า
บอลบแบนเลยป่ะ
มันไม่เล่นทีมมันใส่
เฮ้ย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 
เอาไม่หันวัด
เฝ้าจะเฝ้า
ผมมีทาง
เอาหมู
เวลามันดึงอ่ะถ้ามันดึงเฉียงถ้าดึงลงอ่ะอมแต่ถ้าดึงเฉียงไปเลยอ่ะนั่นน่ะ
มึงอย่าบอกไฟมึงอย่าบอก
โอ้ใจเย็นใจเย็น
มีรถมีลาหน่อยกูมึงแล้วมีจ้าเตะปากกูพร้อม
เก้าเล่าแล้ว
ขึ้นเรื่อยๆความเก่าเล่าแสดงออกเรื่อยๆเรื่อยๆจะมีเงินอีกนิดเดียวนะเตะปากกูได้
โอ้ ยัง
หมุนนี่หมุนลอกนี่ในมือน่ะ หมุน ดึงเข้ามา เดินถอยหลังเดินถอยหลัง โอ้มันนี่หมานใช่ปะ
เดี๋ยว ใส่คู่ไว้ลูก
เขาเลิกด้วย ไอ้ไฟ พูดให้นะ
มันมี3ตัวเลยได้คนเดียว มาน้ำมาในต้องมี อุ้ยโอ้ยห้ามเลย ตกใจว่ามันผีพาย โอ้ยผีพายมีอีหลีพี่น้องเอ้ย ผมเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวผู้ใดบ่เคยเห็นจะเกิดมา แต่พ้องท้องพ่อท้องแม่แต่ก็เคยเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพุ่นน่ะผีพาย พุ่นน่ะนวดมันหลายจ้ะไงหน้าเบิ่งหั่น คนหรือผีนั่น คนบ่น่ะ ฮะ พายมาแต่ทางใดพี่เช้า
ทางซ้ายเนาะ
โอ้มาแต่แกงขมวนพุ่น
มาเจ้ากระเทียมมาให้เพิ่น
โอ้กระเทียมมาส่ง โอ้มันกินดีผีพายพี่น้อง
อันนี้เอ็ดยังครับ
โอ้ยอันกำลังอัน ไปมองไหมครับเพิ่นให้เซียนมอง ให้เซียนมองลงไปครับ
พันกันรุ่น
ยังไม่ได้ใส่กับพันกันละครับก็เลยเดี๋ยวมาแก้ไขอยู่นี่เดี๋ยวความหมาย เดี๋ยวเนาะ
เราเซียนกำลังจะไป ตกปลานะครับที่อื่นนะครับ พายเรือไปนะครับ เอ้า ฝีพายตกน้ำ
ไม่พายไปแม่
<laughs> วันนี้ผมก็จะไป หาปลานะครับ
เฮ้ยว่าไอเดียวประมาณ อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลานิลครับ ผมไปกัน
ปลาแรด
ฮะ
ปลาแรด
โอ้ปลาแรดครับ
เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ เวลาประมาณ6 โมงแล้วนะครับ น่าจะ
ไม่ได้ครับต้องไปตกปลาทับทิมอยู่สระนะครับไปกัน
ได้เลยเนาะ
ได้พอกินแล้ววันนี้
ได้พอ
ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับที่บึงกาฬนะครับผม
ที่นาของ
หรือใครเป็นเซียนหรือมีความเชี่ยวชาญด้านการหาปลานะครับผม
ครับ
ก็ทักข้อความหาประธานฮ่างนะครับอยากให้ไปที่ไหนจังหวัดไหนนะครับผม
ครับ
ทักมาพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินคือเก๋าพี่น้องสบายดี
เอา โอ้ เรียบร้อย
เชฟของเราวันนี้
ผมมัน
หน้าตาจะคุ้นๆนะ เคยเห็นใน MV เพลง ไหนครับ
หาจากไหนก็หาผมบ่เห็นครับยน
ซื้อเพลงป่ะครับ
สิงยาดอง
ผมเป็นพระเอกครับเพลงสิงยาดองครับ
นางเอก
คือมือนี่เขาบอกเขาอยากจับปูจับปลามันจะเป็นบาปเป็นกรรมกันเลยเอาที่เขาขาแล้วมากินเท่านี่
เอาแล้วจูแล้วครับ
คนละจุอ๋อ นั่นชี้
โอ้ มันสดๆนะมันจะแรง
สดแห้งนะครับ
เพราะว่ามันจะดินเลยเอาคุกมันอยู่
พี่น้องมาชิมเลยไม่ได้กินแก้วเลยว่าดูว่าสดไม่สด มันเป็นปอบ